เครื่อง splice
อะไรหรอ
เครื่อง splice สายวิธีการ
สาย
splice สาย
นะครับ แล้วก็
ขั้นตอนการ splice สาย
การใช้งานของเครื่องนะครับ ว่า ใช้ยังไงนะครับ ในการที่จะเชื่อมต่อสาย เคเบิลใยแก้วนำแสงนะครับ ในกรณีที่มันหักหรือชำรุด เราก็จะทำการตัดและก็ต่อเข้าไปนะครับ โดยที่มีเจ้าตัวเครื่อง นี้เขาเรียกว่าเครื่อง splice นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ
ที่เขาให้มาประกอบด้วยเหมือนกับ
ก็ประกอบด้วยก็คือเครื่อง splice สายไฟเบอร์ออปติกนะคะ แล้วก็ ที่ให้มานะคะก็จะมี
เครื่องมือประกอบ
เครื่องปอกนะคะอ่ะอันดับแรกก่อนเลยก็คืออันนี้ ก็จะเป็น เหมือน สำหรับรูดสายนะคะ
ครีมปอกละเอียด
คลิปละเอียดนะคะ
กดล็อกก่อน แล้วก็
แล้วก็ปอกสายนะคะ
ปอกเปลือกของไฟเบอร์ออปติก
นี้ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะปอกนะคะ เราก็ต้องปอกสายก่อนนะคะ ก็คือการที่เราใช้เครื่องมือ
จิ้ม
นะคะ นี่ก็คือปอกสายนะคะ
การปอกเลยครับ การปอกสายนะครับ วิธีการก็คือ
เอาหักไปอีกแล้ว
ใช้ มันจะมีช่องอยู่
อันนี้
นี่ครับแล้วก็ดึง
ค่ะ
โอเคเสร็จแล้วแล้วก็มาทำการปอกละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า
ละเอียดอีกครั้งนะคะ
การปอกละเอียดต้องทำมุม
สี่สิบห้าองศาแล้วก็ลูดออก
สี่สิบห้าองศา แล้วค่อยๆลูดครับ
เปลือกที่ยึดติดกับ ใยแก้วนำแสงก็จะลูดออก จริงๆแล้วมันยังไม่สะอาดเพราะว่ายังมีฝุ่นละอองติดอยู่ควรจะใช้น้ำยาแล้วก็
ต้องมีตัว
นี่ค่ะ
ทิชชู่นะครับทำการเช็ด
อ่ามีน้ำยา
ก็เช็ดนะคะเราเช็ด
นะครับทำการเช็ดลูด ใยแก้วนำแสงอีกครั้งนะครับ
ก็
จากนั้นก็มาทำการตัด นะครับก็จะมีเครื่องตัด
นี่นะคะ
ตัดให้หน้าสัมผัสมันตรงนะครับ ตัดเพื่อให้หน้าสัมผัสมันตรงอันนี้คัตเตอร์เฉพาะ
นี่นะคะ
ใยแก้วนำแสงโดยเฉพาะนะครับ
วางนี่ก็ได้ครับ เปิดไฟฉาย
นี่ก็เศษนะคะ
เศษมัน
ทิ้งไว้ที่ กาวสองหน้าหรือเทปกาวนะคะ
กาว
เพื่อไม่ให้มัน กระเด็นหรือก็ปลิวไปได้นะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ นำมาใส่ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ของเครื่อง ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ ปิด เมื่อทั้งสองข้างนะคะ ถ้ามันเสมอแล้ว เครื่องก็จะสไปซ์แล้วก็สายติดกันนะคะ แต่ถ้าการใช้งานจริง ก็คือต้องใส่ clipper ที่เป็นพลาสติกนะคะ ก่อน หน้าที่เราจะ splice เพื่อเมื่อเรา splice เสร็จแล้วเราก็เลื่อน clipper มานะคะ
ลูก
แล้วก็นำมาใส่
มาพักไว้
ตัวนี้นะคะ เมื่อใส่ปุ๊บ
ไฟสถานะจะเป็นสี
ก็คือว่าไฟหายไปหรือบางรุ่นอาจจะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
สีเขียว
ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ถ้าขึ้นสีแดงอยู่ครับ
ก็คือยังทำความร้อนอยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ